สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องศึกรบสะท้านสวรรค์ในตอนที่ สามร้อยสิบเอ็ดถึงสามร้อยสิบห้า นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย ดอกบัวสวรรค์โหมกระหน่ำ เอื้อ เฮ้นี่พวกเจ้าต้องรีบหาแผนหลบหนีเร็วเข้าเลยนะพวกเจ้าไม่ใช่คู่มือของเขา ทำไมเจ้าถึงพูดเช่นนั้นล่ะดูเหมือนว่ารุ่นพี่เฉินจะแข็งแกร่งกว่านายน้อยนั่นอีกนะพวกเจ้าอยู่ต่อก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกนะแถมเขายังมีลูกเล่นที่ดีกว่าถ้าหากเขาไม่ปกป้องพวกเจ้าเจ้าคงจะโดนดาบนั่นหั่นเป็นเนื้อสับไปแล้วละประสบการณ์การต่อสู้ของข้าเหนือกว่าเจ้ามากนักข้าสามารถบอกได้เลยว่าใครจะชนะเพียงแค่หันไปดูเพียงแค่ครั้งเดียว เจ้าเป็นเพียงแค่เด็กน้อยเท่านั้นทำไมถึงโม้เหมือนกับคนโตแล้วเลยล่ะ เป็นไปได้ยังไงรุ่นพี่เฉินอาจจะแพ้จริงๆแล้วเนี่ยเจ้าต้องการที่จะชนะข้าโดยการปกป้องเจ้าพวกนั้นไปด้วยอย่างนั้นเหรอถ้าหากเจ้าให้พวกมันถ่วงเจ้าอยู่แบบนี้แล้วก็เจ้าจบแล้วละ นี่มันเป็นไปได้ยังไงกัน เหมือนกับที่นกกระจอกนพเก้าอเวจีพูดไว้ไม่มีผิดเลย ข้าจะไม่แพ้หรอกนะ ถ้าเช่นนั้นข้าจะทำให้เจ้าคิดผิดเอง ว้าวเร็วจังนะแต่เจ้าจะสามารถช่วยพวกมันได้กี่ครั้งกันนะ พวกเจ้าทุกคนหนีไปเดี๋ยวข้าจะจัดการเขาเอง <laughs> พวกเจ้าคิดว่าจะหนีไปได้อย่างนั้นเหรอแต่เมื่อไรที่ข้าเล็งเหยื่อเอาไว้แล้วมีแต่ความตายเท่านั้นแหละที่รออยู่นะ โอ้ว้าวดูเหมือนว่าข้าจะต้องฆ่าเจ้าก่อนแฮะ พวกเราจะต้องตายแล้วเนี่ยข้ายังเด็กอยู่เลยนะน่าอนาถใจยิ่งนักอย่างที่ข้าบอกไว้พวกเราจะไม่มีใครตายทั้งนั้นอย่างน้อยๆก็ไม่ใช่ที่นี่และในวันนี้ หากจะต้องมีคนตายคนคนนั้นจะต้องเป็นนายน้อยแห่งมังกรศรัทธา มู่เฉินเจ้ามีแผนอย่างนั้นเหรอ ใช่ข้าได้ส่งสัญญาณออกไปที่สถาบันสัญญาณขอความช่วยเหลือข้าคิดว่าพวกเขาคงมาที่นี่ในไม่ช้าและเมื่อพวกเขามาถึงนายน้อยนั่นได้จบเฮแน่ว้าวจริงเลยเนี่ยมู่เฉินเจ้านี่มันเจ้าจิ้งจอกเล่ห์เหลี่ยมจริงๆเจ้าส่งไปตั้งแต่ตอนไหนกันเบาๆหน่อยถ้าหากนายน้อยนั่นได้ยินมันจะหนีไปซะก่อนนะ <laughs> มันไม่รู้เลยว่าความตายกำลังจะมาถึง เฮ้นี่พวกเจ้าคิดว่าข้าไม่ได้ยินที่พวกเจ้ากระซิบกันอยู่อย่างนั้นเหรอ นี่มันได้ยินพวกเราพูดกันด้วยเหรอเนี่ยอะไรกันเนี่ยเขามีหูกระต่ายหรือยังไงแผนของพวกเจ้าก็คือหลังข้าไว้ที่นี่เพื่อรอเราอาจารย์มาอย่างนั้นเหรอ พวกเราก็พูดไปเรื่อยอย่าคิดมากเกี่ยวกับเรื่องที่พวกเราพูดไปเลย เอาละถ้าหากพวกเจ้าเรียกกำลังเสริมมาแล้วแล้วก็คงไม่มีประโยชน์อะไรที่ข้าจะสู้ต่อไปข้าเบื่อที่จะเล่นกับพวกเจ้าแล้วละ หานี่เจ้าไม่สู้ต่อแล้วอย่างนั้นเหรอ ฟังนะข้าจะปล่อยพวกเจ้าไปก่อนแต่ครั้งหน้าอย่าหวังว่าจะดวงดีแบบนี้อีกอะไรกันนี่มันไปจริงๆเลยเนี่ยมันเกิดขึ้นกันได้ยังไงวะมันเป็นความผิดของข้าเองทำไมเจ้าหมอนั่นถึงได้ยินพวกเราพูดกันนะ นี่เจ้าส่งสัญญาณไปตั้งแต่เมื่อไหร่ใช่ตั้งแต่เมื่อไหร่หรอข้าไม่เห็นรู้มาก่อนเลย เอาแบบนี้ละกันถ้าหากพวกเจ้าเห็นละก็นายน้อยนั่นก็ต้องเห็นเหมือนกัน อ๋อข้าเข้าใจแล้วอย่างนี้นี่เองไม่เอานะตอนนี้เขาก็ได้ไปแล้วพวกเราออกจากที่นี่กันจะดีกว่าไม่ต้องรีบร้อนไปแค่รอให้เราอาจารย์มาถึงก่อนแล้วพวกเราค่อยไปจะดีกว่าเฮ้ เอ๋จริงด้วยถ้าหากพวกเรารอเราอาจารย์พวกเราจะปลอดภัยกว่า พวกเขาจะมาถึงเมื่อไหร่ล่ะ โอเคแล้วมู่เฉินเจ้าเลิกแสดงละครได้แล้วนายน้อยนั่นไปแล้วละ เฮ้ยลำบากจริงๆแต่เขาไปจริงๆแล้วละอะไรนะไม่ใช่ว่าเขาไปพักหนึ่งแล้วอย่างนั้นเหรอ ไม่เมื่อกี้เขายังอยู่ที่นี่ ฉากเงียบๆที่เกิดขึ้นไม่กี่นาทีที่แล้วแค่เป็นฉากบังหน้าเฉยๆเพื่อให้เขาได้เฝ้าดูเราอย่างลับๆหาอะไรกันมันแอบอยู่ใกล้ๆนี่มันไม่กลัวเราอาจารย์มาเลยหรือยังไงกัน พูดถึงเรื่องนั้นแล้วทำไมพวกเขายังไม่มากันอีกล่ะวันนี้ไม่มีเราอาจารย์อะไรมาทั้งนั้นแล้ว อะไรนะเจ้าหมายความว่าเจ้าไม่ได้ส่งสัญญาณอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วละข้าก็แค่กูเรื่องขึ้นมาเพื่อหลอกนายน้อยนั่นเท่านั้น เจ้าทำอะไรลงไปนะมู่เฉินเจ้ามีความกล้าถึงขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยนี่เจ้าถึงกับกล้าหลอกนายน้อยแห่งมังกรศรัทธาเชียวเหรอแล้วเจ้ารู้ได้ยังไงว่าเขาโดนหลอกเต็มๆ เขาอาจจะดูเหมือนว่าพวกคนอวดดีและใจถึงแต่จริงๆแล้วเขาคำนวณไว้ทุกอย่างเมื่อกี้นี้เขาทำเป็นจะหนีแต่จริงๆแล้วเขากลับกำลังเฝ้าดูพวกเราเพื่อประเมินสถานการณ์ถ้าหากเรารีบออกไปจากที่นี่อย่างรวดเร็วเขาอาจจะจับได้ว่าเรากำลังหลอกเขาอยู่ ดังนั้นเจ้าเลยบอกว่าเราอาจารย์กำลังจะมาให้อยู่ที่นี่ไปก่อนสินะ ข้าทำไปเพราะเขาจะได้เห็นว่าเรื่องที่ข้าบอกไปนั้นมันมีมูลอยู่ดังนั้นมันจึงเหตุผลสมเหตุสมผลที่เขาจะจากไปมู่เฉินเจ้าฉลาดมากด้วยพละกำลังของเจ้าสามารถล้มไปเสวียนและไหวพริบของเจ้าสามารถไล่นายน้อยมังกรศรัทธาไปได้ประสบการณ์ของเจ้าสอนเจ้าได้ดีจริงๆ <laughs> ขอบคุณสำหรับคำชมครับพี่สาว ชื่อของเจ้าก็คือมู่เฉินอย่างนั้นเหรอและเจ้าคือคนที่ข้าไปเสวียนอย่างนั้นเหรอใช่ขอรับและข้าได้รับความช่วยเหลือจากสมาชิกในกลุ่มนะวิธีการเอาตัวรอดของเจ้านั้นยอดเยี่ยมมากเจ้ามีความกล้าหาญและความแข็งแกร่งด้วยความช่วยเหลือจากความกล้าหาญและแผนที่ชาญฉลาดเจ้าต้องเป็นบุคคลที่สุดยอดอย่างแน่นอนข้ารุ่นพี่เฉินจะจำชื่อของเจ้าเอาไว้ แต่ทำไมข้าถึงไม่เคยได้ยินชื่อเจ้ามาก่อนเลยล่ะ มู่เฉินเพิ่งจะได้เป็นนักเรียนโดยไม่กี่เดือนมานี้เองตั้งแต่ที่เจ้ารับภารกิจและออกไปเจ้าอาจจะไม่ได้ยินชื่อของเขาเลยด้วยซ้ำ หานักเรียนใหม่เหรอ <laughs> ปีนี้กลุ่มนักเรียนใหม่ได้นำมาซึ่งประกายความสว่างที่แท้จริง ขอบคุณที่ชมนะครับรุ่นพี่เฉิน แล้วพวกเจ้าจะไปไหนกันต่ออย่างนั้นเหรอ ภารกิจของพวกเราได้สำเร็จแล้วดังนั้นพวกเราจะเตรียมตัวกลับไปยังสถาบัน ดีแล้วเดี๋ยวข้าจะอาสาคุ้มกันพวกเจ้าในการเดินทางครั้งนี้เองนายน้อยมังกรศรัทธานั่นลูกเล่นมันเยอะและเขาพ่ายแพ้ในครั้งนี้อาจจะเป็นไปได้ที่เขาจะกลับมาตามฆ่าพวกเจ้า ถ้าเช่นนั้นก็ขอบคุณเจ้ามากเลย สุดยอดไปเลยพวกเราสามารถกลับไปที่สถาบันได้แล้ว อย่างน้อยพวกเราก็ได้กลับไปแล้วนะ ถ้าเช่นนั้นเดินทางกันเถอะ เย้ไปกันเลยพวกเรา ข้าต้องขอโทษจริงๆข้ายืนไม่ไหวแล้วละ มู่เฉินเจ้าเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมถึงได้นั่งขนาดนั้นล่ะเจ้าขาเป็นอะไรหรือเปล่า มู่เฉินเจ้าได้รับบาดเจ็บภายในหลายที่เลยนี่ ครับนั่นมันคือราคาที่ต้องจ่ายไปสำหรับการจัดการไปเสวียนนะ มู่เฉินมู่เฉินตั้งสติเอาไว้ เย้ที่ผ่านมาลำบากจริงๆแต่พวกเราก็กลับมาได้แล้ว ฮ่าความรู้สึกที่ได้กลับบ้านนี้มันดีจริงๆถ้าพวกเจ้ารีบกลับไปยังที่โรงเรียนให้เร็วที่สุดข้าจะขอบคุณมากข้าจะได้เอาผ้าพันแผลนี้ออกสักทีไม่มีทางซะละเจ้าได้ยินที่รุ่นพี่เฉินพูดแล้วนี่อาการของเจ้าบาดเจ็บรุนแรงมากเจ้าจะเอาผ้าพันแผลนี้ออกไม่ได้จนกว่าอาการจะดีขึ้น ใช่แล้วละถ้าเจ้าอยากจะรีบเอาผ้าพันแผลออกละก็ก็ไปถามรุ่นพี่เฉินก่อนละกัน <laughs> ฮ่าฮ่าลืมลืมมันไปก็แล้วกัน ตอนนี้พวกเราก็มาถึงพื้นที่ของสถาบันแล้วเพราะฉะนั้นข้าต้องกลับไปแล้วละ ฮะรุ่นพี่เฉินท่านจะไม่ไปสถาบันกับพวกเราอย่างนั้นเหรอ ภารกิจที่ข้ารับไปเพื่อสังหารนายน้อยแห่งมังกรศรัทธาข้าจะกลับไปจบเรื่องนี้กับเขารุ่นพี่เฉินเจ้านั่นเป็นศัตรูที่น่ากลัวมากท่านต้องระวังตัวเอาไว้ล่ะ ใช่แล้วเจ้านั่นทั้งเล่ห์เหลี่ยมและเล่นสกปรกระวังตัวให้ดีด้วยนะอย่าห่วงไปเลยเจ้านั่นกับข้าดวลกันเดียวๆเราสองคนจะได้รู้ความจริงว่าจะจบยังไงถึงแม้ว่าจะอันตรายแต่ข้าก็น่าจะหาทางหนีมาได้ถ้าหากข้าเพลี่ยงพล้ำเช่นนั้นขอให้โชคดีรุ่นพี่เฉินข้าหวังว่าท่านจะจัดการกับไอ้บ้านั่นได้โดยเร็ว ขอบคุณสำหรับคำอวยพรที่ดีนะ เดือนหน้าจะมีประกาศเกี่ยวกับการล่าครั้งใหญ่ท่านจะมาร่วมด้วยไหมการล่าครั้งใหญ่ไม่สำคัญกับข้าหรอกนะข้าไม่เข้าร่วมแล้วพบกันใหม่นะทุกคน รุ่นพี่เฉินบางทีท่านอาจจะยังไม่รู้การล่าของปีนี้ไม่เหมือนกับปีก่อนๆผู้พิทักษ์คนสุดท้ายคือแม่ทัพของสำนักขิง แม่ทัพสำนักขิงอย่างนั้นเหรอ ฮะ ใครเหรอ แม่ทัพคนที่สามคือศิษย์เก่าที่ดีที่สุดของสถาบัน พวกเขาปิดตัวตนลงที่สำนักขิง เพื่อฝึกวิชาของพวกเขา ตอนนี้ความแข็งแกร่งของพวกเขานั้นแข็งแกร่งกว่าการป้องกันที่ติดตั้งรอบๆสำนักซะอีก ฟังดูเหมือนเขาจะเป็นตัวพ่อเลยนะ ถูกต้องแล้วละ ถ้าหากพวกเราไม่มีรุ่นพี่เฉินช่วย พวกเราที่ยังไม่สำเร็จการศึกษาก็ไม่มีโอกาสที่จะชนะพวกเขาได้เลย แม้แต่พวกเขาก็ยังอยากที่จะเข้าร่วมอย่างนั้นเหรอหืม ถ้าหากเป็นเช่นนั้น เมื่อถึงเวลาข้าจะกลับมาช่วยพวกเจ้า ข้าไม่เคยมีโอกาสสู้กับพวกนั้นเลย แต่ตอนนี้โอกาสมาถึงแล้ว ข้าต้องคว้ามันเอาไว้ ถ้าหากพวกเรามีท่านและหลี่ซวนถงอยู่ข้างเดียวกันแล้วก็ พวกเราอาจจะมีโอกาสก็เป็นได้นะ นี่เจ้าลืมไปอีกคนนึงนะ นี่ข้าลืมใครอย่างนั้นเหรอ พวกเจ้ายังมีมู่เฉินอีกคนยังไงล่ะ หา ข้าเหรอ ถูกของท่าน นี่ข้าลืมมู่เฉินไปได้ยังไงกัน ข้ารู้สึกได้ว่าเมื่อผู้คนที่มีการไล่ล่าครั้งใหญ่ได้เห็นมู่เฉินแล้วก็ พวกเขาต้องตกตะลึงแน่ <laughs> อยู่ดีๆก็เป็นแบบนี้ ทุกคนไม่หวังสูงไปไหนหรอ พวกเขาอาจจะผิดหวังก็ได้นะ ตอนนี้ท่านพี่กำลังไปตามอาจารย์หลิวเพื่อที่เราจะได้รับรางวัล สิ่งที่พวกเราต้องทำคืออยู่ที่นี่ นี่นะเหรอหอคอยภารกิจ นี่มันดูน่าทึ่งมากเลยนะเนี่ย ที่นี่คือสถานที่นักเรียนมารับภารกิจในแต่ละภารกิจจะได้รับรางวัลแตกต่างกันออกไป เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่คือรายชื่อที่สถาบันต้องการตัวมากที่สุด รายชื่อผู้ร้ายทุกคนอยู่ที่นั่นอย่างนั้นเหรอ นั่นคือรายชื่อที่ต้องการตัวมากที่สุดเหรอ เบอร์หนึ่งก็คือโม่ชิงเทียน ค่าหัวของเขาสูงขนาดนั้นเชียวเหรอ เฮ้ย แต่แย่น้อย ไม่มีใครรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน ตอนนี้ไม่มีใครสามารถเอารางวัลจากหัวของเขาได้ มู่เฉิน นายน้อยมังกรนั่นถ้าหากว่าเราจับมันได้แล้วก็พวกเราจะมีเงินพอที่จะซื้อโลหิตทะเลเหนือหลงคุณได้เลย นี่เขามีค่าขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย ถ้าหากข้ารู้มาก่อนแล้วก็ข้าจะให้เจ้าเสี่ยงทุกอย่างเพื่อที่จะจับตัวเขามาเลยนะ ยังมีอีกหลายสูตรที่ข้าจะให้เจ้าลองแม้ว่าเจ้าจะจบด้วยการตายก็ตาม นี่เจ้าไม่ต้องพูดเรื่องการตายของข้าสักเดี๋ยวจะได้ไหม แค่จำไว้ก็พอ ถ้าหากข้าตายชีวิตของเจ้าก็จบเหมือนกัน ใช่แล้วเชอะเงียบไปเลย แย่มาก เจ้านี่มันอ่อนแอจริงๆเลยใช่ไหมล่ะ เจ้าโยนความผิดมาให้ข้าได้ยังไงกันเนี่ย นี่ข้าพูดผิดตรงไหนกัน เจ้ากำลังจะบอกว่าเจ้าไม่ได้อ่อนแอเหรอ เออเออโอเค ถ้าอย่างนั้นข้าอ่อนแอก็ได้ ข้ากลับมาพร้อมกับรางวัลแล้ว ทุกคนจะได้คนละหนึ่งล้านกับอีกห้าแสนแต้มวิญญาณ ด้วยการตกลงของเรา แต้มวิญญาณทั้งหมดเป็นของเจ้าในเมื่อเจ้าช่วยเหลือข้าเอาสมบัติมาได้นะ มู่เฉิน เจ้ามอบหอกของไปเสวียนให้แก่ข้า เจ้าเอาแต้มของข้าไปได้เลย อย่าพูดแบบนั้นเซ่ เจ้าต้องการใช้เงินเพิ่มไหมล่ะ เจ้าเอาแต้มของข้าไปใช้ด้วยก็ได้นะ เจ้าเอาของพี่สาวข้าไปด้วยเลยก็ได้ กัวเซียงและหลี่จิ้งให้ข้ามามากพอแล้วละ ข้าไม่อาจเอาของเจ้าและพี่สาวของเจ้าเพิ่มแล้วละ เอาละ ถ้าอย่างนั้นถ้าเจ้าเปลี่ยนใจเมื่อไหร่ก็บอกข้าก็แล้วกัน ข้าคงไม่อายที่จะถามหรอกนะ มู่เฉิน ข้ามีข่าวร้ายจะบอกเจ้า ในขณะที่พวกเราไม่อยู่ มีบางคนโจมตีชมรมเทพธิดาหลัว ฮะ อะไรนะ นี่ใครบังอาจทำเรื่องเลวแบบนั้นกันนะ พวกประตูปีศาจ พวกประตูปีศาจเหรอ ใช่ อิทธิพลของเหอเหยาค่อนข้างจะมากแถวๆนี้ เหอเหยาอย่างนั้นเหรอ ทำไมเขาถึงต้องเล็งเป้ามาที่เทพธิดาหลัวด้วยล่ะ เป็นเพราะว่าหยางหงได้เข้าร่วมกับประตูปีศาจและเริ่มโจมตีชมรมเทพธิดาหลัวในทันที ตอนนี้พวกเขาได้เริ่มสงครามกันแล้ว แล้วเป็นยังไงบ้าง หลัวหลีและคนอื่นๆได้รับบาดเจ็บไหม เท่าที่ข้ารู้เหล่าประตูปีศาจได้ระดมเหล่าปรมาจารย์มากันเป็นจำนวนมากเลย แต่ในท้ายที่สุดแล้วหลัวหลีก็ขับไล่พวกเขาไปเพียงตัวคนเดียว ว้าว พี่หลัวหลีช่างสุดยอดไปเลย แต่นางก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส ในตอนนี้ข้าได้ยินว่านางเก็บตัวเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บอยู่ เจ้าพวกประตูปีศาจ ข้าขึ้นบัญชีพวกแกไว้แล้ว มู่เฉิน เจ้าต้องการความช่วยเหลือจากพวกเราไหม ไม่จำเป็น นี่เป็นสิ่งที่ชมรมเทพธิดาหลัวต้องจัดการด้วยตัวเอง ข้าจะต้องทำให้พวกประตูปีศาจต้องชดใช้ในสิ่งที่พวกมันทำด้วยตัวของข้าเอง